โรงเรียนบ้านหนองขุ่นมิตรภาพที่ 136 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลหนองขุ่น อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสุนทรี มุงคุณ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ข้อมูลคณะครู นางวันเพ็ญวรรณสูตร ครูประจำชั้นอนุบาล 2 นางพรทิพย์โทนวม ครูประจำชั้นอนุบาล 3 นางสาวคณิษฐาศรีเมือง ครูประจำชั้นป.1 นางสาวสุนิสากิมเกิด ครูประจำชั้นป.2 นายชำนาญหอระบัน ครูประจำชั้นป.3 นางสาวปิยรัตน์มีมุก ครูประจำชั้นป.4 นายวีรพงษ์อยู่สุข ครูประจำชั้นป.5 นางสาวนลินทิพย์โพตุ่น ครูประจำชั้นป.6 นางสาวขวัญดาวทวีเขต นายเอกชัยบรรจง ครูประจำชั้นม.1 นางสาวกุลพัฒน์อ่วมภักดี นายจักรพันธ์อินนา นายจักรนรินทร์น้อยสุทธิ ครูประจำชั้นม.2 นางปัทมาพันป้อง นางสาวปฏิตากิ่นขาว ครูประจำชั้นม.3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 141 คน เปิดสอน 3 ระดับชั้น ได้แก่ ระดับชั้นปฐมวัย ระดับชั้นประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านหนองขุ่นมิตรภาพที่ 136 มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ สู่มาตรฐานสากล และเป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทั้งร่างกาย ความรู้ คู่คุณธรรม มีความเป็นผู้นำของสังคม มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทยและเป็นพลโลก โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีความรู้และทักษะพื้นฐาน สามารถใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี รวมทั้งเจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษาในการประกอบอาชีพ และการศึกษาตลอดชีวิต มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อว่า ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ ความสำเร็จของโรงเรียน เด็กชายปฏิพัฒน์พึ่งครุฑได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดโปสเตอร์ การรณรงค์ต่อต้านบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ประจำปี 2568 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด ประเภทมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่า ในการประกวดโครงการสื่อสารสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้า ปีที่ 2 พร้อมเงินรางวัล 50,000 บาท เด็กชายปฏิพัฒน์พึ่งครุฑได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันนักเรียนพิซซ่าเกมิฟิเคชัน 2025 พิชิตข้อสอบพิซซ่าสู่มาตรฐานสากล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมประกวดคลิปสั้น ภาพยนตร์สั้น ภายใต้แนวคิดเด็กและเยาวชนห่างไกลจากกระบวนการค้ามนุษย์ พร้อมเงินรางวัล 3,000 บาท ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดนวัตกรรมการเรียนรู้ รูปแบบ STEAM Education ประจำปีการศึกษา 2568 เด็กหญิงกัญญพักษ์โออาน เป็นผู้มีความประพฤติอันเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านความซื่อสัตย์สุจริต โดยได้กระทำความดีและสร้างคุณประโยชน์ต่อสังคม ด้วยการเก็บแหวนเพชรและนำส่งคืนเจ้าของ เป็นการแสดงถึงจิตใจที่บริสุทธิ์และเที่ยงตรง โรงเรียนบ้านหนองขุ่นมิตรภาพที่ 136 ปลูกฝังความรู้เติบโตอย่างมีคุณค่า ที่ซึ่งทุกวันคือการเติบโตของเด็กๆ ที่นี่เราปลูกฝังทั้งความรู้และหัวใจ เพื่อให้ทุกคนพร้อมก้าวสู่อนาคตด้วยความมั่นใจและคุณธรรม